สวัสดีครับพวกเรา
No One Else ครับผม
ครับอยู่กับ Flex นะครับผม
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่างจริงใจให้กัน ครับต่อเลยฮะ
ดังดวงตะวัน ที่ยังยังถุย <laughs> แต่ว่าเพลงเมื่อกี้จริง ๆ แล้วเป็นเพลงที่เอา quote มาจากในคัมภีร์ไบเบิลนะครับ
อ่า
ซึ่งนั่นแหละจริง ๆ บอกทุกอย่างรักคืออดทนนาน รักคือการให้ รักคือการอภัยนะครับ แล้วก็รักคือการหวังในสิ่งที่ดี อยากให้คนที่เรารักได้รับแต่สิ่งที่ดี ๆ ครับผม
อืม
อันนี้ผมก็จำไม่ได้มันมีอยู่ เจ็ด อย่างงั้นรบกวนลองแสวงหากันดูนะสำหรับพี่กุ๊กเป็นไงครับ
ครับผม ก็คือรักก็คือการ การให้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีเงื่อนไขอะไรในการตอบรับกลับคืนมา
อาเออใช่ๆด้วย ในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแค่แฟนในฝัน ขอบคุณนะที่เธอรักฉัน และทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม ก็เป็นเพลงที่ได้คุณแอมอัจฉริยานะครับ แบบโทรมาในใน ห้า วันอะแล้วก็เกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวผมเองไม่ได้อยู่ที่กับพวกพี่ๆด้วยตอนที่แต่ง แต่ว่าฟังครั้งแรกแล้วน้ำตาเล็ดเลยครับ ไม่สามารถร้อง demo ได้จบ เป็นเพลงที่พิเศษมากๆ แล้วก็ฝากให้ทุกๆคนนะครับผม ขอให้ได้เจอรักที่แท้จริง ได้มีคนไปฉลองด้วยกันนะครับ จริงๆแล้ว ทุกๆคนนะครับมีความรักจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้รักกันอยู่แล้ว แล้วผมเชื่อว่าจะมีใครสักคนหรืออะไรบางสิ่งสำหรับคุณแน่นอนนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องท้อแท้เลยครับ รอบกายมีแต่ความรัก หรือแม้คุณจะมองหาไม่เจอคุณเองก็เป็นคนให้ได้นะครับผม
นะครับก็สำหรับคนที่ยังไม่เจอในความรักนะครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วความเหงามันเป็นช่วงเวลามันเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งนะครับซึ่งบางคนอาจจะสั้นหน่อย บางคนอาจจะยาวหน่อยนะครับซึ่งแต่ผมเชื่อแล้วว่าสุดท้าย ทุกจะมีวันหนึ่งที่ความเหงาของคุณจะหายไป ด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับด้วยคนที่คุณรักหรือสิ่งที่คุณรัก ความเหงามันจะหายไปครับแล้วก็ขอให้คุณได้เจอวันนั้นเร็วๆนะครับผม
ก็สำหรับที่ผมเป็นตัวแทนของคนที่เอ่อไม่ได้เจอความรัก ดีๆสักทีนะฮะก็ก็ไม่ต้องห่วง คุณก็สามารถที่จะอยู่กับตัวเองอย่างที่พี่แนทว่านะครับแล้วก็เอ่อรักตัวเองก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะฮะรักตัวเองก็ดูแลสุขภาพตัว
อือฮึ
อื
เองให้ดี แล้วก็
มๆๆอา
แล้วก็อืมเป็นทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมสังคมและคนอื่น
ดีครับ
แล้วเราก็จะได้รับความรักจากคนอื่นในที่สุดด้วยครับ
อืมๆ
ดีครับเป็นวิธีที่ดีครับ รักกันชอบกันด้วยใจ